มันสิตกประมาณ 2,000 ต้นนะครับ เหง้าละ 2 โล ตกไร่ละ 4 ตัน ตีต่ำๆ เลยนะครับ ถ้ามันเหง้าละ 4 โล ตกไร่ละจักตันครับ คำนวณมันออกครับ เพิ่นยกอยู่เดี๋ยวนี้ นั่นแหละครับ แม่นบ่ป๋า อันนี้ตีต่ำเลยครับ บางแปลงส่วนมากมันสิ 2,000 กว่าถึง 3,000 นี่ครับ คิดต่ำๆ ครับ ก็กันเหง้าบ่ได้นำเด้นี่ครับ นั่นแหละครับ สูตรคิดครับ แต่มันก็ได้ยากเด้อครับ เพราะบางมาก ส่วนมากนะมันสิบ่ค่อยเสมอครับ เบื้องต้นควรตัดเลยครับ นั่นแหละครับ อันนี้เบิ่งหัวอยู่นี่แหละครับ ขุดใหม่ๆ อยู่ใต้ฮ่มม่วง พ่อใหญ่ว่ามันคือหัวน้อยแท้ว่าซั่น เจอซะตั๊ว <laughs> โอ้ ถ้ามันส่ำนี้ก็ตายแล้วเลย ส่ำผมพอดีครับ ส่ำผมมัก